สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster Index สำหรับคลิปนี้คือรายงานข้อมูลพันธุกรรมลับจาก InGen ผมจะพาทุกท่านมาเจาะลึกข้อมูลของเจ้า Dolores ไดโนเสาร์ตัวน้อยสายพันธุ์อะควิลอปหนึ่งในไดโนเสาร์ลูกผสมที่เล็กที่สุด แต่เต็มไปด้วยความลับซับซ้อนทางพันธุกรรม โดยชื่อ Dolores นั้นถูกตั้งขึ้นโดยอิซาเบลลา เดลกาโด ในระหว่างที่พวกเขาหาทางออกจากเกาะอิลแซงฮูแบร์และพบมันเข้าโดยบังเอิญ ข้อมูลเบื้องต้น อะควิลอป ชื่อรหัส เอช วาย บี พี อาร์ โอ ศูนย์หนึ่งแปดสอง บันทึกงานวิจัยวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคม ปี สองพันเจ็ด สัปดาห์ที่ หนึ่งร้อยหก ของการวิจัย ลำดับ ดี เอ็น เอ ที่ศึกษาช่วงที่ หนึ่งถึงร้อย รายงานการผสมข้ามสายพันธุ์ แม้ฐานพันธุกรรมหลักจะเป็นของอะควิลอป ไดโนเสาร์กินพืชขนาดเล็กจากยุคครีเทเชียสตอนต้น แต่สัตว์ทดลองรหัส เอช วาย บี พี อาร์ โอ ศูนย์หนึ่งแปดสอง ได้เสริมความสามารถด้วยการแทรก ดี เอ็น เอ จากสเตโกซอรัสและซิตาโกซอรัส ส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างร่างกายและคุณลักษณะทางกายภาพบางประการ ข้อมูลด้านกายวิภาค สัตว์ทดลอง เอช วาย บี พี อาร์ โอ ศูนย์หนึ่งแปดสอง เป็นอะควิลอปเพศเมีย เมื่อยืนสองขา มีความสูง สามสิบ เซนติเมตร มีความยาว หกสิบ เซนติเมตร และมีน้ำหนัก หนึ่งจุดหก กิโลกรัม ลักษณะทางกายวิภาค พบว่าอะควิลอปรุ่นดัดแปลงนี้ มีลักษณะเฉพาะดังนี้ ผิวหนังมีเกล็ดแบบสัตว์เลื้อยคลาน มีพื้นลำตัวสีเหลืองปนส้ม ส่วนหางมีลายแถบสีเข้ม กะโหลกศีรษะมีจมูกโค้งลงและขากรรไกรหน้าโค้งขึ้น ซึ่งค่อนข้างต่างจากอะควิลอปสายพันธุ์ดั้งเดิม แต่รูปทรงนี้เป็นผลพวงมาจากพันธุกรรมของซิตาโกซอรัส มันมีเขาขนาดเล็กอยู่ด้านบนของจมูก และมีฟันเขี้ยวสำหรับตัดใบไม้จำนวนหนึ่งคู่ โผล่พ้นออกมานอกริมฝีปาก ขาหน้าของมันค่อนข้างสั้นกว่าขาหลังอย่างชัดเจน ทำให้มันสามารถยืนด้วยสองขาหลังได้เป็นบางครั้ง สะท้อนโครงสร้างของไดโนเสาร์กลุ่มกินพืช ส่วนหางเรียวยาวแต่แบนข้าง มีความยืดหยุ่นสูง ช่วยในการทรงตัว พบช่องเปิดขนาดเล็กบนหัวกะโหลก ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษที่ไม่เคยพบในไดโนเสาร์ชนิดอื่นของ InGen รายงานจีโนม ความซับซ้อนของจีโนมในสายพันธุ์นี้ สะท้อนให้เห็นถึงความพิเศษของการรวมยีนจากสามสายพันธุ์ นั่นคืออะควิลอป สเตโกซอรัส และซิตาโกซอรัส วิเคราะห์แล้วพบว่าอะควิลอปมีค่า จี ซี Content อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีจำนวนโครโมโซม ยี่สิบสอง แท่ง ยีนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาโครงสร้างขากรรไกรและกระดูกมีความโดดเด่น เช่นยีน บี เอ็ม พี ทำหน้าที่สนับสนุนการสร้างกระดูกที่แข็งแรง พบลักษณะเด่นของ bone grab locus หรือยีนที่ช่วยในการยึดเกาะหรือขยายกระดูกบริเวณหัวกะโหลก หมายเหตุ ข้อมูลหลายส่วนยังไม่สมบูรณ์นัก เนื่องจากมีการเบลอหรือเซ็นเซอร์ในภาพเอกสารบางจุด ดังนั้นจึงมีความลับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเจ้า Dolores ที่ InGen ตั้งใจปกปิดเอาไว้ ข้อมูลผลผลิตหรือ Production Yield สถานะ Positive ค่าความแม่นยำต่อชิ้นตัวอย่างมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตสูงสุดที่เป็นไปได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า Yield หรือค่าอัตราความสำเร็จในการแทรกยีนของสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการสูญเสียราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าอะควิลอปรุ่นนี้ยังเป็นรุ่นที่มีอัตราการรอดชีวิตที่ต่ำและไม่มีความเสถียร จึงนับว่ามันเป็นเพียงรุ่นทดลองเท่านั้น จึงไม่มีการนำเข้าไปจัดแสดงบนสวนจูราสสิกเวิลด์ และสุดท้ายก็ถูกปล่อยทิ้งไว้บนเกาะอิลแซงฮูแบร์หลังจากเกิดเหตุการณ์ดิสทอทัสเร็กซ์หลุดออกมาอาละวาด และมีความเป็นไปได้สูงว่าเจ้า Dolores อาจเป็นอะควิลอปตัวสุดท้ายของรุ่นที่รอดชีวิตอยู่บนเกาะแห่งนี้ จนกระทั่งได้มาพบกับครอบครัวเดลกาโด ซึ่งสุดท้ายแล้วพวกเขาก็พามันกลับไปด้วย หากคุณชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด ไดโนเสาร์ และแฟรนไชส์จูราสสิก อย่าลืมกดติดตามช่อง Monster Index เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวถัดไปนะครับ